โอเคครับ ก็ขอสวัสดีกันด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับเกม Minecraft PE ภาคศูนย์เอ้ยเวอร์ชันศูนย์จุดสิบสี่จุดศูนย์จุดสิบห้าจุดสี่ นะครับ แล้วก็อยู่กับผมด้วยครับตะลันนั่นเอง โอเค เดี๋ยว อี พี นี้เดี๋ยวเราก็จะมาทำการขุดเหมืองกันนะครับ หรือเปล่าไม่รู้ ซึ่ง เดี๋ยวนะ ยังไม่ได้มันหน้าบ้านมัน เอ่อ Minecraft ภาคนี้ เออเวอร์ชันนี้ก็จะไม่จำเป็นต้องมีเครื่องช่วยสร้างหินนะครับ โอเค อี พี มันน่าจะ อี พี ตั้งนานแล้วแหละที่มันไม่มีอะเจอซอมบี้ใส่ชุดเกราะด้วย ดีไป เราจะได้เอาชุดเกราะซอมบี้มา ใช่ไหม ชุดเกราะทองนะ อุ๊ย อะไรตีวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้อะไรตีเราอะไม่มีนี่ สกิลยิงเหรอวะ ก็ไม่ใช่นี่ เดี๋ยว
เรารู้สึกตัวปะ
รู้สึก รู้สึกว่าอะไร
รู้สึกว่าโดนตีอะ
โดน
รู้สึกใช่ไหม
อาจจะเป็นซอมบี้โดน อาจจะเป็นซอม
นึกว่าของเต้โอ้ย
เดี๋ยวอาจจะเป็นซอมบี้มันตีพี่ก็ได้
อย่าเพิ่งต
อันนี้อย่างที่บอกอะแมงมุมตอนมืดีมันก็จะมาฆ่าเราเหมือนเดิม
โอ๊ย สวยเลยที่
ผมกักมาวันแล้วนี่หว่า เดี๋ยวผมคิดว่าผมจะคราฟอ่ะ เอ้ย ไม่ได้คราฟเดี๋ยวพูดผิด เราจะมาตกอานม้านะฮะ ตกปลาหาอานม้า ใช่ไหม เออ ใช่
เรื่องทำนี้
เดี๋ยวแป๊บนึง เออ อันนี้ของเรามีอะไรบ้าง เนื้อซอมบี้ โอเค เก็บก่อน เรายังไม่ได้ใช้นะ ตอนนี้เนื้อไก่เนื้อวัวเนื้อหมู ไม่ค่อยมีเลย ตอนนี้มีชิ้นสุดท้ายละ ชมดช่วยไม่ได้ เราจะไปทำอะไรนะเมื่อกี้ งั้นเดี๋ยวเราไปขุดเหมืองก่อนแล้วกัน โอเค
นี่ตอนไปตก
อะไรนะ
ตกไอ้นั่นหามา เอ้ยไม่ใช่หาอานมา
ไม่ พี่ว่าตอนนี้มันมืดอยู่ไง เริ่มเช้าแล้วนี่หว่า เดี๋ยวเดี๋ยวสเกล โห ซอมบี้ แต่ละตัวนี่แม่งเอ้ย อ่า เดี๋ยวเราจะไปหาเหมือง แถวนี้กันดีกว่า ตรงนี้ไม่ค่อยมีเหมืองเลย ดู ดู เต็มไปหมดท้องฟ้า เต็มไปหมดเลย หมอน ชุดเกราะเต็มเลย แบบว่าถ้าฆ่าได้หลายตัวนี้ได้ใช้เกราะเต็มเลย skeleton ภาคไอ้ skeleton ในเวอร์ชันนี้ครับ ผมขอบอกเลยว่าไม่ควรที่จะสู้กับมันบนน้ำนะคะ เพราะว่ากว่าจะเดินไปหามันได้นี่ก็ใช้เวลานานแล้ว เฮ้ย เจอแกะด้วยว่ะ แต่ยังไม่มีเหล็ก แถวนี้อุดมสมบูรณ์ดีนะ มีสัตว์เยอะแยะไปไกล เดี๋ยวจะเอาเนื้อไปเผานะ อีหมูอีกตัวหนึ่ง พี่เจอ โอเค ก็ประมาณนี้แหละ มีแกะดำด้วยไง ฝั่งนี้มันมีต้นไม้นี่เนาะ ฝั่งเราฝั่งเราก็มี เดี๋ยวเออเรายังไม่ได้ปลูกต้นไม้เลยนี่หว่า เดี๋ยวเดี๋ยวใช่เหรอ เราปลูกต้นไม้แถวนี้เนี่ย โอ้ยอะไรกัดหู
เราเล่นออนไลน์ไหม
หึ
เล่นออนไลน์ไหม
คืออะไร พี่เล่นไม่ได้เน็ตพี่มันกาก
ไม่ช่วยใช้ ไม่ช่วยใช้
มาดิ
มันจะแบบอัพมันกำลังจะอัปเดตอยู่แล้ว
อัปเดตอะไร อ๋อ โอเค เออ อี พี สาม เดี๋ยวแป๊บนึงนะ จะทำอะไรนะ อ๋อเผา เมื่อกี้พี่ยังไม่ได้บอกใครเลยว่าพี่จะเผา บอกตัวเองในใจนะ เงียบๆไว้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ติดตั้งเพจ จัดเรียง
เดี๋ยว อี พี ที่สามนี้เราผมจะจบเร็วหน่อยนะ เพราะว่า เดี๋ยวผมจะไปเล่นกับน้อง โอเค ได้เนื้อ หมูมาละ ได้ขนไก่มาสองอัน ก็ดีอยู่ โอเค
แล้ว
ได้ใช่ไหม เออ สเกลจีน โอเค จบคลิปก่อนนะ บ๊ายบาย